السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم ترحمون พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ มนุษย์เราทุกคนนั้น เมื่อเกิดมาบนโลกนี้เกิดมาในสภาพที่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่า มามินเมาลูดินอิลลายุรดุอัลฟิตเราะห์ ฟะบะวาฮุยุฮาวิดานิฮิวะยุนัสซิรอเอายุนัสซิรอนิฮิเอายุมัสซิยานิฮิ มามินเมาลูดินไม่มี ทารกคนใดที่เกิดขึ้นมา อิลลายูรดุอัลฟิตเราะห์ นอกจากว่าจะเกิดขึ้นมาในสภาพที่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ฟะบะวาฮุยุฮาวิดานิฮิ และดังนั้น พ่อแม่ของเขา ก็ทำให้เขาเป็นยะฮูดีเอายุนัสซิรอนิฮีหรือทำให้เขาเป็น นัสรอนี เอายุมัสซิยานิฮีหรือทำให้เขาเป็นมะยูซี หะดีษนี้ให้ความรู้กับเราว่า อัลลอฮ์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคน ให้เวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมีสภาพ เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ มีความสะอาดจากการตั้งภาคี เกิดขึ้นมาด้วยความบริสุทธิ์ไม่ใช่เกิดขึ้นมาเพราะมีกรรมหรือว่ามีความผิดติดตัวมา มีความพร้อมที่จะยอมรับคุณงามความดี คุณธรรมต่างๆและพร้อมที่จะยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว บริสุทธิ์ปราศจากการตั้งภาคี เป็นคนที่รัก ความดีงามความสุภาพความอ่อนโยน ความซื่อสัตย์สุจริต รังเกียจความรุนแรงการข่มขี่ข่มเหง การใช้กำลังเข้าประหัตประหารต่อสู้กัน นี่คือธรรมชาติที่อัลลอฮ์ทรงสร้างให้มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าพ่อแม่ของเขาจะเป็นมุสลิม หรือไม่ได้เป็นมุสลิมก็ตาม เป็นความบริสุทธิ์ที่ติดตัวมากับเด็กทุกคน เราจะเห็นได้ จากเด็ก ระยะเวลาอายุขวบหนึ่งถึงสองขวบ ขณะที่เขาถือของเล่นอยู่ ถ้าหากว่าเราใช้กำลังไปดึงเอามา หรือกระชากมาจากเขาเขาจะชักมือหนี และไม่ยอมให้ ถ้าเราใช้กำลัง ดึงเอามาเขาก็จะร้อง ตรงกันข้าม ถ้าหากว่า เราพูดกับเขาดีๆ ขอของในมือของเขา เว้าวอนจากเขาเขาก็ส่งให้เราอย่างเต็มใจ เด็กเพียงหนึ่งขวบสองขวบเขาแยกไม่ออกหรอกครับว่า สิ่งใดเป็นสิ่งดี สิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ด้วยธรรมชาติ ที่อัลลอฮ์สร้างให้มีในตัวของเขารักของที่ดีรังเกียจของที่ไม่ดี จึงแสดงออก ตอบโต้กับผู้ที่ปฏิบัติต่อเขา ธรรมชาติความดีเนี้ยมันจะติดตัวเราไป แต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง หรือว่าหายไปจากตัวของเราก็เป็นได้ ทั้งนี้ ขึ้นกับสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวของเด็ก ดังนั้นท่านนบีจึงกล่าวไว้ในช่วงต่อมาว่า ฟะบะวาฮูยูฮาวิดานิฮีเอายูมัสซิรอนิฮีเอายูมัสซิยานิฮี ดังนั้น พ่อแม่ของเขานั่นแหละที่ทำให้เขาเป็น ยะฮูดี หรือเป็นนัสรอนีคือเป็นคริสเตียน หรือเป็นมายูซีคือพวกบูชาไฟ ที่จริงแล้วการเปลี่ยนสภาพของคนที่มีคุณงามความดีติดตัวมาไปเป็นอย่างอื่นนั้นไม่ใช่พ่อแม่แต่เพียงอย่างเดียว ยังมีสิ่งอื่นที่อยู่รอบข้างตัวของเด็กอีก ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือความเป็นไปในสังคม แต่ในหะดีษนี้ที่ท่านนบีพูดถึงพ่อแม่ก็เนื่องจากว่าพ่อแม่เป็นบุคคลแรก ที่ เป็นผู้ที่ให้ความรู้ให้การอบรมสั่งสอนกับเด็ก เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับลูก เป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อความรู้ความคิดความรู้สึกของลูก ฉะนั้นถ้าหากว่า พ่อแม่ ได้อบรมสั่งสอนเขา ให้มั่นคงอยู่ในศาสนา ความดีที่อัลลอฮ์ทรงประทานมาให้ก็จะเพิ่มมากขึ้น เพิ่มเป็นอีหม่านที่เหนียวแน่นและมั่นคง แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่ ปล่อยปละละเลย ไม่ให้ความสำคัญต่อบุตร ไม่ส่งเสริมเรื่องความรู้ของศาสนา ความดีที่ติดตัวมาก็จะค่อยลดน้อยลง และหากว่าพ่อแม่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับลูกของตัว ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นตรงกันข้าม ในบ้านไม่มีนมาซ ไม่มีดุอา ลูกไม่เคยเห็นว่าพ่อแม่จะต้องถือศีลอด และทำในสิ่งที่ตรงข้ามศาสนาไม่ให้ทำ ทำในสิ่งที่ตรงข้ามศาสนาใช้ มีการกระทำเช่น อาจจะมีการดื่มสุราในบ้าน หรือพึงพอใจ ในสิ่งที่ได้มาในทางที่ผิด เมื่อลูกได้ของมาจากเพื่อนในทางที่ผิดขโมยเขามา แทนที่จะห้ามปรามแทนที่จะชี้แจงสั่งสอนก็กลับยินดีเต็มใจ ในความสามารถของลูกที่สามารถได้ของมันมาได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ นอกจากจะไม่เพิ่มให้คุณงามความดีหรืออีหม่านให้กับลูกแล้ว กลับพาลูกออกจากแนวทางที่ถูกต้อง ไปดำเนินชีวิตตามแนวทางทัศนคติความคิดของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นยะฮูดีนัสรอนี มายูซีหรือกลุ่มพวกที่มีศาสนาแตกต่างไปหรือไม่มีศาสนาก็ได้ นั้นพ่อแม่จึงบุคคลแรกที่มีความสำคัญ ที่จะทำหน้าที่ ปลูกฝังความดีงามให้อยู่ในจิตใจของลูก และเช่นเดียวกันครูบาอาจารย์ญาติพี่น้อง ถ้าหากว่าเด็กเติบโตมาในครอบครัวในบ้านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของอิสลาม แล้วสิ่งรอบข้างเขาเพื่อนบ้านของเขาก็มีบรรยากาศเป็นอิสลามเช่นเดียวกับเขา แน่นอนเหลือเกิน ความเข้มข้นในอีหม่านในคุณงามความดีและธรรมชาติที่ดีงามที่ทรงประทานมาให้นั้นก็จะเพิ่มเติมขึ้น และโตขึ้นเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตไปในแนวทางของอัลลอฮ์ ฉะนั้นพ่อแม่จึงเป็นบุคคลแรกและเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ ในนี้ให้เรารู้ว่าพ่อแม่นั่นแหละคือบุคคลที่สามารถจะทำให้บุตรของเขาเติบโตขึ้นไป เป็นบุคคลที่อยู่ในแนวทางของอิสลามหรือดำเนินชีวิตไปแนวทางความคิดของคนอื่น แต่ความดีงามที่มีมาและก็ได้รับการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่นี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะคงอยู่ตลอดไป ในยามที่เด็กเติบโตขึ้น ยังไม่อยู่ในอากินบาเล็ก เขาอาจจะพบกับการ ชี้นำไปในทางที่ไม่ดี หรือมีการยั่วยุจากเพื่อนฝูง แต่ในช่วงนี้อัลลอฮ์ก็ให้โอกาสกับเขาโดยไม่เอาผิด จนกระทั่งเขาเติบโตขึ้น อากิลบาเล็กมีสติปัญญาที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะแยกแยะสิ่งถูกผิดได้แล้ว ตรงนี้แหละ ที่แต่ละคนจะต้องรับผิดชอบตัวของตัวเอง จะกล่าวอ้างว่าพ่อแม่ ทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรามีสติปัญญาที่สมบูรณ์ สามารถแยกแยะได้แล้วว่าที่ผ่านมานั้นเรามีความรู้ความเข้าใจ ในบทบัญญัติของศาสนาในแบบอย่างของอิสลามมากน้อยเพียงใด และเราก็มีสติปัญญา มากพอที่จะเลือกและตัดสินได้ว่า สิ่งที่ดีสำหรับเรา สิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่เราเป็นนั้นคืออะไร เราจะต้องพบกับการยั่วยุ การชักนำของชัยฏอนอีกด้วย ถึงแม้ว่าเราจะเติบโตมา ในบรรยากาศที่ดี และเราเลือก ที่จะดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี แต่เราก็ยังมีศัตรู สำคัญอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือชัยฏอน ท่านมีกล่าวไว้ในหะดีษหนึ่งว่า กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุลลอฮิตะอาลาอินนีคอลักตุอิบาดีฮุนาฟาฟะยาอัตฮุมุชชายาตีน ฟัจตะลัตฮุมอันดีนิฮิมวะฮัรรมัตอะลัยฮิมมาอะฮัลลัลมาอะฮัลลัลมาอะฮลัลตุละฮุม หะดีษนี้เป็นหะดีษกุรซี คือเป็นคำพูดของอัลลอฮ์แต่ไม่ได้ประทานในกุรอาน ท่านนบีได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อินนีคอลักตุอิบาดีฮุนาฟา แท้จริงฉันได้ สร้างบ่าวของฉัน ให้มีความบริสุทธิ์ให้มีความพร้อมรับอิสลาม ฟยาอัตฮุมุชชัยฏอน แล้วชัยฏอนก็มายังเขา ฟัจตาลัตฮุมอันดีนฮิมแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยออกจากศาสนาของเขา ผลักดันให้เขาออกจากอิสลาม วะฮัรรมัตอะลัยฮิมมาอะฮลัลตุละฮุม และ มันก็ได้ห้ามปราม ในสิ่งที่ฉันอนุมัติให้แก่เขา หะดีษนี้บอกให้รู้ว่า แม้ว่าเราจะพยายามที่จะเลือกทำแต่ในสิ่งที่ดี แม้ว่าเราจะเกิดมาอยู่ในบรรยากาศที่ดี แต่เราก็ยังมีชัยฏอนซึ่งเป็น ตัวที่จะเป็นอุปสรรคให้เราต้องต่อสู้หรือให้เราจะต้องออกห่างจากหนทางที่ถูกต้องอีกด้วย ชัยฏอนจะยุแย่เรา ชี้ให้เรา เห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดี และสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราทำเป็นสิ่งที่ดี มันก็ชี้ให้เราเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นเราจึงจะพบว่าบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนนั้นจะทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม กับที่อัลลอฮ์ใช้ สิ่งใดที่อัลลอฮ์อนุมัติ มันก็จะชักชวนให้เขาห้ามและหยุดยั้งไม่กระทำและสิ่งใดที่อัลลอฮ์ทรงห้ามไม่ให้กระทำ มันก็จะยั่วยุและยุยงส่งเสริมให้เขาได้กระทำ ซึ่งการดำเนินชีวิตเช่นนี้มีกับเราทุกวัน เป็นการต่อสู้ในจิตใจของเรามีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ถ้าหากว่าเรามีต้นทุนที่ดีเข้มแข็ง ได้รับการอบรมในทางที่ดีและเราก็เลือกที่จะปฏิบัติในสิ่งที่ดี โอกาสที่จะชนะศัตรู ก็มีมาก แต่ถ้าหากว่า เราไม่รับการอบรมในทางที่ดี พ่อแม่ของเราไม่ได้ทำหน้าที่ที่สมบูรณ์ ไม่เพียงไม่สอนแต่ไม่ส่งเสริมไม่ส่งมาให้ศึกษาเล่าเรียน ความอ่อนแอมันก็มีมากในจิตใจของเรา แล้วเพียงชัยฏอน ยุแย่เพียงเล็กน้อย เราก็จะหลุดออกจากแนวทางของอัลลอฮ์อย่างง่ายดาย ชีวิตของบุคคลเหล่านี้ เปรียบเสมือนกับคนที่ตายแล้ว คนที่ตายแล้วถึงแม้ว่าจะเดินได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เป็นชีวิตที่ตายจากคุณงามความดีตายจากแนวทางของอัลลอฮ์ แต่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ อัลลอฮ์ ยังทรงเมตตา กับบ่าวทุกคน แม้ว่าเขาจะ หลุดออกจากความเป็นมุสลิม หรือมีสภาพ เป็นเช่นผู้ที่ตายไปแล้ว แต่ถ้าหากว่า เขาได้สำนึกตน กลับเนื้อกลับตัว พระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เขากลับเข้าสู่แนวทางของพระองค์ เขาก็สามารถที่จะกลับมาเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ได้ อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า เอามังกานะไมตันฟะอะฮยานาฮู และผู้ที่ตายแล้ว เราได้ให้ชีวิตแก่เขา วะยันนาละฮูนูรอนยัมชูบิฮิฟินนาส และเราได้ ประทานแสงสว่างให้กับเขา ซึ่งเขาก็เดินไปในหมู่มนุษย์ด้วยกับแสงสว่างนั้น กะมันมัสลูฮูฟิซุรุมาติ ไลซะบิคอริยินมินฮา จะเหมือนกับผู้ซึ่งอยู่ในความมืดและไม่ได้ออกมาหรือไม่ อายะนี้อัลลอฮ์ทรงเปรียบเทียบ คนที่ ออกนอกศาสนา คนที่ ไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์เสมือนกับคนที่ตายแล้ว ฟะอะฮยัยนาฮุแต่พระองค์ก็ทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาอีกนั่นก็คือประทานให้เขาได้กลับเข้าสู่อิสลาม ได้กลับเนื้อกลับตัว เป็นผู้ที่ ยึดมั่นในแนวทางของพระองค์ แล้วก็ดำเนินชีวิตเช่นนี้ไปในสังคมในดุนยานี้ ย่อมดีย่อมประเสริฐกว่า คนที่ ยังอยู่ในความมืดมน และไม่สามารถออกมาได้จากความมืดนั้น พี่น้องครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ตราบใดที่เรายังไม่จากโลกนี้ไป เราทุกคนมีโอกาสทั้งสิ้น มีโอกาสที่จะ กลับเข้าสู่แนวทางของอัลลอฮ์ มีโอกาสที่จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ มีโอกาสที่จะเพิ่มคุณงามความดีในบัญชีของเราให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่ชีวิตของเรา ในอาคิเราะห์เป็นชีวิตที่มีความสุข ถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตตามแนวทางของอิสลามแล้ว นอกจากจะมีชีวิตที่มีความสุขสงบในดุนยาไม่วุ่นวายเหมือนบุคคลอื่นแล้ว ในชีวิตของอาคิเราะห์ก็จะเป็นชีวิตที่มีความสงบสุขด้วยเช่นกันอัลกูลุกาลีฮาซาวะซักกุลลอลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลิมันกะซีรออัมมาบะ ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ฟะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตัฟัรรกูอินอะห์ซะนะฮะดีกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรุลฮัดฮัดมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรุลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะห์อินนัลญะมาอินนะยะดะมาอะห์มาอินนะยัดดัลลอฮุมันญะมาอะห์ฟะมันชัซซะชัซซะฟินนาร อินนัลลอฮะมะลาอิกะตุอินนัลลอฮะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮะลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะซิลชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาดีน วะญัลฮาซาบะลาดันอามินันมุตมะอินนันวะซาลบิอาลิมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารอะกิมิสศอลา